แม่สัญญานะครับ ว่าเราจะอยู่ที่ของเราไม่ต้องย้ายไปไหนอะครับ
โน้ตทานข้าวลูกมา มาลูกมา
คดีของแม่จะตัดสินเมื่อไหร่เหรอครับ
อีก1 เดือนครับ
แล้วที่พ่อบอกว่าให้ขายบ้าน เรายังจะต้องขายบ้านอยู่อีกไหมครับ แล้วเราจะต้องย้ายออกเหมือนพ่อทำไทยไหมครับ
แม่จะไม่ยอมให้พ่อทำแบบนั้นเด็ดขาดเลยลูก ถ้าแม่ชนะคดีนะ แม่จะขอบ้านหลังนี้ไว้
แต่แล้วถ้าแม่ไม่ชนะคดีอะครับ แม่สัญญานะครับ ว่าเราจะอยู่ที่ของเราไม่ต้องย้ายไปไหนอะครับ
แม่จะพยายามอย่างที่สุดลูก ถึงแม้ในเกมของแม่จะไม่มีพ่ออีกแล้ว แต่แม่จะพาโนตเล่นเกมนี้ให้สนุก แล้วก็มีความสุขที่สุดเลยลูก แม่จะเป็นทั้งพ่อและแม่ให้โนตเอง วันนี้แม่ทำของโปรดให้ลูกเลยนะ สปาเกตตี้เนี่ย
ครับ